สวัสดีค่ะพระอาชมวันนี้น้องมารีวิว
เรียงสีค่ะ
ที่ค่ะ เรียงสีค่ะ
อืม
ที่ค่ะ
มา เรียงกันเลย มาแต่ไม่วาง แต่ไม่วางสิ
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้
เดี๋ยวพ่อช่วยวางให้ หนูก็เรียงสีสิลูก เรียงพ่อจะเรียงสำเร็จไหมเนี่ย
ชึบ จืด ชึบ
อะไรอะลูก
ชึบเราจะ ได้ไง ที่มันคือสีฟ้ามาได้ไง ชึบ จืด ชึบ มา ชึบ
อืมอยากเดินผ่าน นี่ Tammy มาช่วยพ่อหน่อยเร็ว มันสูงแล้วเนี่ยเร็ว
ปริมาสูงแล้วเนี่ย
ๆอย่างนี้พาดอย่างนี้ เดี๋ยวมาช่วยกันเรียงอีก ค่อยๆสิลูกไม่เอาสีไม้อย่างเดียวลูก สีไม้อย่างเดียวลูก
อืม
เดี๋ยวมันถล่มลงมานะ
จะมีน้ำให้
เดี๋ยวก่อนสิลูกอย่าพึ่งสิเดี๋ยวมันพัง
ไม่พังหรอกพ่อ
หืม
ไม่พังหรอก
ทำไมอ่ะไม่พัง
พังหรอก
อ๋อ ถ้าไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ทำอะไรอ่ะฮะ พังหมดเลยนะฮะ
ไม่พังหรอก เอาใหม่ พ่อชินเอาใหม่
อ่าสิหนูเรียงสิพ่อเรียงแล้วอ่ะ อ่ะหนูลองหัดเรียงบ้างสิอ่ะ
เรียงเรียงเรียงเดี๋ยวมีเลี้ยงไม่ได้
ฮะ ฮะ แล้วมีหัดเรียงบ้างสิอ่ะ
ไม่ได้แหละไม่จะทำนะ ชิน เรียง ที่เรียง